ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็เอ่อเดี๋ยวมาดูไฟฉาย Convoy Z หนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าทำเสียมานะครับ ก็คือหลอดไหม้นะครับอ่าไหม้ยังไงไหม้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ ไหม้สภาพนี้เลยนะครับ ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะ ดูจากสภาพแล้วซิลิโคนตัวด้านหลังเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเป็นซิลิโคนเกรดถูกหรือยังไงนะครับ มันเหลวมากนะครับ เหลวมากเนี่ย การถ่ายเทความร้อนเนี่ย ความความถ่ายเทความร้อนเนี่ย มันไม่ดีนะครับ การถ่ายเทความร้อนเนี่ยมันไม่ดีนะ มันก็เลยกลายเป็นว่า จุดที่ต้อง ระบายความร้อนนะครับ มันจะเป็นพินทองเหลืองด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ สำหรับตัว Convoy Z วัน หรือ Z หนึ่ง นะครับ พินทองเหลืองเนี่ยทำหน้าที่รองรับการระบายความร้อน แล้วก็ ถึงจะระบายเข้า เอ่อ ถึงจะระบาย ออกมาที่ตัวกระบอกขอบขอบของ body ด้านนอกนะครับ ซึ่งตัวทองเหลืองข้างในเนี่ย มันจะสะสมความร้อนมากนะครับ ถ้าการระบายความร้อนไม่ดีนะครับ มันก็คือหลอดไหม้นั่นเองนะครับ ดำปี๋เลยอันนี้นะครับ นี่ นะครับ ดำจนใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็คือทิ้งนะ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ หลอดใหม่ นะครับนี่ กล้องไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะมีแสงสะท้อนนะ อันนี้ก็คือหลอดใหม่ที่เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะ driver ไม่ไหม้นะครับ แล้วก็จากการที่ผมถอดออกมาตรวจเช็คข้างในเนี่ย มันมีเหมือนคราบน้ำมัน หรือคราบจาระบีอะไรสักอย่าง นะครับ ไม่จำเป็นอย่าใส่นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เลยนะครับ ใส่คือจุดเดียวจุดนี้นะครับ ที่เป็นโอริง ขอบ ตรงนี้นะครับ ที่ต้องใส่นะ คือโอริงด้านฝาท้ายจะทำให้การหมุน การหมุน เอ่อได้ง่ายขึ้นได้ลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาทาระวังตรงตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงขอบกระบอกนะในบริเวณขอบกระบอกนะครับ อย่าให้ อย่าให้ตัว จระบีนะครับ มาเลอะขอบกระบอก เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นหน้าสัมผัสไฟนะครับ ระหว่าง ระหว่างฝาท้ายนะครับ ที่เป็นเนื้ออลูมิเนียมข้างในนะครับ เวลาหมุนเข้าไปสนิทแล้วมันจะชนกันนะครับ ทำให้เป็นหน้าคอนแทคสัมผัสไฟกันนั่นเองนะครับ เวลาทาก็ทาแค่ตรงโอริงแค่บางๆพอนะครับ อย่าอย่าทาจนแฉะ ถ้าทาจนแฉะปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำมัน หรืออาจจะกลายเป็นขี้โคลนนะครับ ก็คือพอใช้ไปสักพักหนึ่งพอเราเห็นปุ๊บ เอ่อเขาเรียกอะไร พอเราเห็นว่าจาระบีเริ่มดำแล้วนะครับ ก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดออก แล้วก็ทาจาระบีลงไปใหม่ ใช้จาระบีขาวนะครับ อย่าใช้จาระบี <laughs> จาระบีพวกอัดลูกปืนอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ พวกจาระบีเขียวจาระบีเหลืองอะไรพวกนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้เป็นจาระบีขาวเท่านั้นนะครับ มันจะรักษาสภาพโอลิงได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ลื่นไม่เหนียว เวลาเราสัมผัสมือเนี่ย มันก็จะไม่เหนียวนะครับ อ่าจาระบีขาวเป็นไงอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกจาระบีขาว อันนี้กระป๋องละเป็นพันนะครับ ที่ผมใช้เนี่ย นี่ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็จำไม่ได้น่าจะเป็นประมาณเกือบเกือบเกือบพันหรือไงนี่แหละ เพราะว่าซื้อมานานมากแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้มาโอ้ต้องบอกว่าซื้อกระป๋องหนึ่งนี่อยู่ยาวๆเลย กระป๋องนี้น่าจะเกือบห้าปีแล้วมั้งนะครับ ใช้งานได้นานมากนะครับ เวลาที่ลูกค้าส่งไฟฉายมาซ่อมนะครับ ผมก็พอเวลาพอพอซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะทากลับไปให้ทุกกระบอกเลยนะครับ จะเวลาหมุนก็จะลื่นขึ้นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ มันแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเช็ดอะไรอะไรเงี้ย เช็ดออกเงี้ย มันก็ไม่เหนียวนะครับ ไม่เหนียวติดมือนั่นเองนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบโหมดการทำงานของเจ้า Convoy Z วัน นะครับ อ่า อันนี้คือโหมดหนึ่ง อ่า ขอปิดโคมไฟก่อน โหมดหนึ่ง โหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ก็คือมีสี่โหมดนะครับ เหมือนเดิม วงจรตัวเดิมนะครับ เพราะว่าจากที่ถอดออกมาเนี่ย เอ่อ ตัววงจรภายในนะครับ วงจรภายในมันมีคราบน้ำมันเลอะเทอะหมดเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้ลงไปอยู่ในตัววงจรด้วยนะครับ ลงลงไปในภายวงจรหมดเลย แล้วนี้ก็ทำการล้างใหม่นะครับ ล้างตัววงจรใหม่ให้ด้วยนะครับ เราก็ใช้ทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะ ก็จะได้กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้โอริงตรงตรงด้านในตรงเนี้ยตัวโอริงกันน้ำนะครับ ระหว่างรอยต่อที่เป็นหัวหมุนนะครับ มันขาดนะ เห็นลูกค้าส่งซากมาอยู่นะครับ นี่นะครับ โอริงมันขาดนะ ก็ทำการเปลี่ยนเส้นใหม่ไปให้แล้วนะครับ เพื่อให้ตัวไฟฉายนั้นกลับมากันน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ แต่เวลาหมุนแล้วมันจะฝืดนิดนึงนะครับ เพราะว่า โอริงเนี่ยมันคนละยี่ห้อ คนละโรงงานที่ผลิตกับ กับตัวไฟฉายที่ใส่มานะครับ ความเอ่อยืดหยุ่นความแข็งความนิ่มอะไรพวกนี้มันจะต่างกันนะครับ อย่างพวกโอริงที่มันอยู่ในไทยที่ขายกันในไทยเนี่ย มันมีหลายเกรดนะครับ แล้วก็ แต่ละโรงงานผลิตออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ที่ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย จะฝืดนิดนึงนะครับ แต่หมุนได้หมุนใช้งานได้นะครับ แล้วก็กันน้ำได้ดีนะครับ จะได้กันน้ำได้ดีเลยนะ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่โหมดติดเหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่นะครับ ติดเหมือนเดิมสว่างได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเคสำหรับไฟฉาย Convoy Z วัน ตัวนี้ก็เตรียมส่งกลับหาเจ้าของได้นะครับ ก็พี่ๆได้สนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นนะครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ